กราบสวัสดีครับผมมังคุณพระ และนี่คือมากับพระในปีใหม่เวอร์ชั่นใหม่ ไปด้วยกันไปกับผมไป
หลายคนอาจจะยังไม่รู้ที่ผ่านมาพวกเราเจออะไรกันมาบ้าง อยากให้ทุกคนดูคลิปนี้ให้จบครับ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน แล้วคุณจะเข้าใจคำตอบ เราอาจจะหายไปเลยในการทำคลิปยาวๆ ตอนนี้เรากลับมาแล้วครับ เคยมีคนบอกไว้ว่าการเดินทางมักพาเราไปเจออะไรใหม่ๆ มันจริงฮะ แต่ว่าบางครั้งในการเดินทางนะบางจังหวะของชีวิต มันมักจะพาเราไปเจอตัวเอง
เอาดีๆ
ไปเจออะไรมันข้างหน้า ไม่ต้องมีพงมีแผน นี่แหละคือการเดินทางเว้ย
มาแล้วอ่ะ
อาเกะ อาเกะ
อีกแล้วใช่ไหมเนี่ยที่กูต้องเดินทาง
ไปปะล่ะ
ก็ไป ไปกัน
อย่ามองตากูอย่างนี้เลย
ไปทะเลไม่หนีร้อนก็หนีรัก
เอาว่ะ นานแค่ไหนแล้วที่บรรยากาศแบบนี้ไม่ได้วนกลับมา เอาจริงเดินทางกับเพื่อนนะแม่งมีความสุขเหมือนครอบครัวแหละแค่ต่างกันตรงที่ มันมีความสนุกและท้าทายและตื่นเต้นมากกว่า ยิ่งเพื่อนสนิทยิ่งเพื่อนที่รู้ใจนะโอ้บอกเลยบันเทิงทุกเส้นทางอะ เขาว่ากันว่านะเว้ยการเดินทางเนี่ยจุดหมายไม่ค่อยได้สำคัญเท่าไหร่หรอกเออสิ่งที่แบบว่ามันสำคัญคือระหว่างทางอะเราเจออะไรกันบ้างดีกว่า
วันนี้เราจะไปลุยกัน
แต่จุดหมายปลายทางของพวกเราสามคนน่ะนะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่รอเราอยู่ข้างหน้าได้ยินว่ามันคือทางผ่านมันคือจังหวัดผ่านแต่สำหรับพวกเราไม่ควรผ่าน โอ้โหทะเลสวยผู้คนน่ารัก คิดจะพักต้องประจวบคีรีขันธ์สวรรค์ของการพักใจ ที่ไม่ว่าใครก็ไม่ควรผ่าน การเดินทางของพวกเราสามคนไม่ได้รีบร้อนอะไรมากมาย พักไปเรื่อยจอดไปเรื่อยแวะไปเรื่อยดูนู่นดูนี่พูดคุยได้สัมผัสบรรยากาศต่างที่ต่างเมืองแดดมันก็แดดเดียวกันนะแต่ทำไมแดดตรงนี้มันรู้สึกผ่อนคลายกว่าวะทุกคนว่าปะ แต่การเดินทางของทุกคนเนี่ยต้องมีคำว่าตั้งหลักทริปนี้รู้สึกว่าเราเข้าที่พักกันตั้งแต่หกโมงเย็นที่บ้านกลางอ่าวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์บรรยากาศดีมากทริปนี้ผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยว่าผมไม่ได้วางแผนอะไรมากมายเลยไม่ได้คิดเลยว่าจะต้องทำอะไรกับทริปนี้บ้างเราแค่รู้ว่าเราต้องไปประจวบคีรีขันธ์เราแค่รู้ว่าต้องไปที่จังหวัดนั้นก็เหมือนเหมือนทุกครั้งที่เราพูดกันในกวนเพื่อนว่าแบบไปใช้ชีวิตหน้างานดีกว่า คือผมไม่ได้คาดหวังว่ามาที่นี่ต้องเจออะไรมั่งพวกเรามาที่นี่ต้องเจออะไรมั่งแต่พวกเราจะพูดเสมอกันว่าเราไปที่นี่กันไปดูให้มันรู้ว่าที่นี่แม่งมีอะไรมั่ง ผมว่าแบบเนี้ย แม่งคือการเดินทางที่แท้จริงมากกว่าส่วนตัวผมมองว่าการเดินทางกับเพื่อนที่รู้ใจนะแม่งยิ่งมีความลำบากเท่าไหร่มันยิ่งมันยิ่งสนุกนะแต่ก็ไม่รู้นะว่าเพื่อนโอเคไหม เพื่อนที่มาด้วยกันเป็นเพื่อนรุ่นพี่ คนหนึ่งชื่อลักกี้ ส่วนอีกคนหนึ่งชื่อพี่ออย จริงๆมีเยอะกว่านี้ แต่ในคลิปนี้ก็มีกันแค่สามคนน่ะซึ่งพวกเราจริตเดียวกันหมดในการออกทริป จะมีแบบว่าความรู้สึกตรงกันหมด มันดีตรงนี้แหละ และอีกอย่างหนึ่งนะเวลาเราอยู่กับเพื่อนที่มันสนิทใจอ่ะคุณเอ้ยคือมันมีความเป็นตัวเองสูง เราไม่ต้องพูดอะไรกันมาก เราแค่มองตาเราก็รู้แล้วว่าข้างในคิดอะไร จริงไหมตอนค่ำที่บ้านกลางอ่าวเราก็ออกไปหากิจกรรมทำปั่นจักรยานตอนค่ำดูวิถีชีวิตด้วยตอนค่ำๆมาแถวนั้นเขาทำอะไร ผู้คนเขาใช้ชีวิตแบบไหน ผู้คนแถวนั้นน่ารักมาก ให้ความเป็นกันเองสูงสูง อารมณ์เหมือนมาจังหวัดแบบบ้านญาติอะบ้านแบบบ้านพี่น้องบ้านตาบ้านยายอะไรประมาณนั้นมันอบอุ่นทุกๆเส้นทางที่เราไปเลย เรากลับที่พักกันก็ค่อนข้างจะดึกแล้วก็วางแผนกันว่าพรุ่งนี้เราจะไปที่ทะเลแหวก จุด unseen ไงวิเช้านี้
นะฮะสดชื่น
โอ้โห
นอนเต็มอิ่ม
เต็มหรือเปล่าดีว่า โอ้โห นี่ไม่ทำอะไรเลยมั้งกู เฮียจำได้ว่าตื่นเช้ามาซัดปาท่องโก๋ก่อนเลยปาท่องโก๋กาแฟนุ่มๆไข่ลวกด้วยบ้านกลางอ่าวเสร็จปุ๊บก็มีจักรยานให้ปั่นปั่นปั่นเหมือนเดิม แต่ปั่นนิดเดียวพอไม่เหมือนตอนกลางคืนที่แบบออกไปข้างนอกเพราะว่า เหนื่อย ตรงๆเลยคือเหนื่อยล้าล้าบอกเลย ตอนเช้าเราก็เดินเก็บบรรยากาศสบายๆภายในที่พัก รวมไปถึงการปั่นจักรยานหน้าหาดแล้วก็ภายในที่พัก ชิวๆในใจคิดว่าชิวๆแหละแต่บอกเลยได้เหงื่อ เหนื่อยเหนื่อยจริง ไม่ชิวแล้วไอ้สิ่งที่ประพฤติปฏิบัติกันไปตรงนั้นทำไงได้ฮะความเพลินพาให้เหนื่อยฮะเดินบนหาดเอาเท้าเหยียบทรายขาวๆโอ้คุณพระคุณเจ้าช่วยแต่บอกเลยว่าแสงแดดยังอยู่ร้อยเมตรข้างหน้า
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ประจวบคีรีขันธ์กันนะครับผมนะครับมาดูหาดยามเช้ากันนะครับ
บ้านกู
จ้าสัตว์เลยแดด
อิสัตว์เอ้ยกูว่าแล้วไง
จ้าจนมันจะไม่เห็นเป็นทะเลแล้ว
<laughs>
กูเห็นแต่ดวงอาทิตย์เนี่ย เออ กูไม่เห็นทะเลเลยกูเห็นแต่ดวงอาทิตย์เนี่ยคือมันจ้ามาก
มันจ้าใช่เหลือเกิน วันนี้เราจะไป ต่อที่ทะเลแหวก
ทะเลแหวก โห unseen ตื่นเต้นเลยตอนนั้นโอ้ทะเลแหวกเว้ยเดินข้ามเกาะไปได้เลย ก็เดินทางขับรถไปคุยไปบนรถเปิดเพลงฟังนั่นนี่ คือเวลาเปิดเพลงกันในรถแล้วคุยกันในรถเนี่ยแม่งหนุกตอนนั้นอะตอนนั้นหนุกหนุก มันเป็น story ที่ดีมากๆแล้วผมก็มั่นใจและเชื่อว่าทุกๆคนก็เคยมี story แบบนี้เหมือนกัน อารมณ์เหมือนปรึกษาหารือกันนะเวลาอยู่ในรถด้วยกันเนี่ย แต่มันแนวโน้มทะเลาะกันมากกว่า มันไม่ค่อยออกมาทางเดียวกันเท่าไหร่อ่ะมันเหมือนต่างคนต่างไปมากกว่าแต่ดันมาอยู่ในรถคันเดียวกัน แต่รวมๆแล้วก็มีแต่ความตื่นเต้นสนุก ไปตลอดเส้นทาง แต่หารู้ไหมว่าข้างหน้าน่ะ อาจจะไม่โน่ พอไปถึงปั๊บสิ่งแรกเลยนะเราจะเจอชาวบ้านตรงนั้นเล็กๆแต่มันโชคดีตรงนี้เว้ย เราได้เห็นแบบว่าวิถีคน ที่เขาแบบว่า ใช้ใช้เรือเป็นหลักอ่ะไม่ได้ใช้รถเป็นหลักอ่ะนั่นแหละก็แบบว่าเป็นอะไรที่คือเราอยู่ภาคกลางไงเราจะไม่เจออย่างนี้อยู่แล้วปกติ มันเป็นอะไรที่แบบรู้สึกรู้สึกแบบ ไม่รู้อ่ะแต่ส่วนตัวจะรู้สึกตื่นเต้นชอบชอบ พูดคำแรกเลยชาวบ้านแถวนั้น มันไม่แหวกนะกูอ่ะรู้ได้ไงอ่ะมันไม่แหวกแล้วมันเป็นมรสุม อย่างหนึ่งมันแหวกจำได้ว่าเขาพูดว่าสี่โมงเย็นหรือสี่โมงเช้าไม่จำไม่ได้แล้วแต่อยู่ที่สี่โมง มันจะแหวกตอนนั้นทะเลอะ ทำไงอะไม่คาดหวังเยอะเราก็ไม่ได้แบบเฟล สุดท้ายแล้วพี่รักลักกี้บอกว่าเดี๋ยวนั่งเรือกันแล้วจะมีลุงอยู่คนหนึ่ง ลุงอยู่ตรงนั้นอะชาวบ้านอีกคนหนึ่งแม่งรูดใบกระท่อมแดกต่อหน้าเลยฟืดเสร็จปุ๊บลักกี้เดินมา ไม่แหวกไม่เป็นไรเดี๋ยวเรานั่งเรือเล่นนั่งเรือรอบเกาะ เออถ่ายลงถ่ายรูปเล่นกันชิวๆสัมผัสน้ำทะเลน้ำทะเลนี่เป็นสีเขียวเลยเรานี่อยากสัมผัสอยู่แล้วอยากโดดอะ แล้วเราก็เป็นกลุ่มคนที่ดื้อมากเลยนะ ไปยืนบนหัวเรือจะทำท่าทิ้งสมอวันพีชอะไรก็ไม่รู้เล่นกันเป็นเด็กเลยไม่โดดก็บุญแล้วจังหวะนั้นน่ะแต่ในใจนึกอะถ้าเป็นลุงคนนั้นขับเรือ กูไม่ไปนะโอ้โหลูดใบกระท่อมแบบแป๊ดต่อหน้าเลยกู เอาแล้วไม่เสริมสร้างพลังงานแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ใช่ลุงคนนั้นเราก็ขับไปเราก็รอบเกาะ
สุดยอดวู้ฮู้ ยอดไหมครับคุณพระ
ชิวๆ
เสร็จเห็นวัด เฮ้ยไปไหว้พระดีกว่า ลุงบอก ไหว้พระก็ขับรถไปเลยขับรถไปแม่งเด็กๆเด็กๆเดี๋ยวลุงไปจอดตรงนั้นได้ไหม โอ้มันขึ้นยากนะมันไม่มีทางขึ้นอะไรก็ไม่สนไป อย่างน้อยเราได้ความบันเทิงในการแบบว่าเดินทางอาจจะเป็นแบบว่าทริปเล็กๆน้อยๆแต่แบบว่าเราทำกับเพื่อนไงมันก็เลยหนุกก็ไปไหว้พระลมแรงมากแล้วอยู่บนเรือเนี่ยลมไม่แรงนะแต่พอลงฝั่งเท่านั้นแหละโห depression ไปเนี่ยบรรยากาศอย่างชิล สิ่งที่ต้องการคือยางมัดผม ลมแรงมาก มีบ้างไหม ใครมีบ้าง หินเยอะนะแล้วเดินก็ยากนะแต่ก็ไป พอไหว้พระนั่นนี่เสร็จอะไรเสร็จ เราก็ทำท่าจะกลับแต่ว่าประเด็นคือไอ้ที่ไปไหว้พระเนี่ย เขาเขาขับรถไปกันเขาไม่ขับเรือไปกันหรอกแต่เนี่ยไอ้คนแก่ๆสามคนผู้ชายแก่ๆสามคนที่กำลังจะเข้าสู่วัยทองเนี่ยแม่งอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้ดูสังขารหรอกไปปุ๊บก็เจอลุงคนที่รูดใบกระท่อม ขับรถมาขับสกูปี้โง่ๆมาเลยจอดอยู่ตรงพระกูโอ้โห ทำไมกูต้องมาทำอะไรอย่างนี้ในอายุขนาดเนี้ย
อันนี้เราก็จะเรื่อยๆเข้าฝั่งใช่ไหมกำลังเข้าฝั่งอย่างเป็นทางการ หลังจากเราอยู่เค็มๆมาสักพักแล้วฮะ แล้วไอ้เขาทะลุอะไรไกลไหมลุง
โอ้ยไกลอยู่
ไปประมาณกี่กิโล
ประมาณยี่สิบกว่าโล
เขาทะลุนะ
เรือก็วิ่งชั่วโมงครึ่งถ้ารถวิ่งไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
ถ้ารถไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
ถ้าเรือก็เกือบสองชั่วโมง
เรือเกือบสองชั่วโมงเลย เขาทะลุแล้วเจอกันประจวบคีรีขันธ์
สุดท้ายก็กลับ เข้าฝั่ง ไอตอนเข้าฝั่งเนี่ย เราก็ขับกลับล่องเรือกันมาเรื่อยจนถึงฝั่งอะไรเราก็ผ่านไอ้จุดที่ทะเลมันแหวกนะเราก็ต้องผ่านกันอยู่แล้วเพราะน้ำมันเต็มไงเรามันไม่แหวกไงเอาไปเจอแบบว่าชาวบ้านที่เขาหาปงหาปลาเห็นวิถีคนเนี่ยมันแบบ มันไม่เหมือนเราอะเนาะเราแบบมันไม่มีทะเลลพบุรีอะอย่างเขาเราได้เห็นแบบว่าเขาใช้ชีวิตในรูปแบบนั้นซึ่งที่ไม่มี มันเป็นอะไรที่แบบโอ้ ไม่เสียเที่ยวเว้ย เสร็จปุ๊บเราก็เลยจะไปเขาทะลุ
เราพลาดความสนุกบางอย่างไปแต่เราเชื่อว่ามันจะมีความสนุกบางอย่างเข้ามาทดแทนเสมอ
เขาทะลุ เจอกันแน่กำลังไป
ทะเลสีฟ้ากับปลาสวยๆ
แต่จังหวะนี้คือแบบ ระหว่างทางป่าเขาลำเนาไพรคือแบบใครอยากจะฮิวชีวิตอะ
หลังจากนั้นเราก็เริ่มเดินทางโดยการสอบถามข้อมูลของคนถิ่นแล้วก็ผู้คนละแวกนั้นในระหว่างทางที่เราเดินทางกัน เหมือนเดิมครับบรรยากาศสบายตามีต้นไม้ให้เราได้มองแต่สุดท้ายแล้ว
สถานที่ที่เราพูดในคลิปที่เราจะไป แม่งไม่ได้ไปหรอก ถามเส้นทางถามคนแถวนั้นอย่าไปเลยลูกมันมรสุมลูกไม่สวยแล้ว สุดท้ายไปจบที่ วัดเขาวัดช่องเขากระจกมั้ง วัดเขาช่องกระจกหรืออะไรสักอย่างนี่แหละประมาณนี้ก็ไปจบที่นั่นเพราะเขาบอกว่ามันเป็นถิ่นอันซีนเลยมันจะใกล้ๆกับ สะพานอะไรสักอย่างไม่รู้แหละแต่ว่าประจวบคีรีขันธ์น่ะเขาได้ชื่อว่าเมืองสามอ่าว มันจะเห็นอ่าวทั้งหมดสามอ่าว ไม่รู้หรอกว่าอ่าวอะไรมั่ง
ความรู้สึกคือ Amazing มากแล้วมันเป็นอะไรที่น่าแปลกมากนะถ้าวัดใดที่อยู่บนเขาอ่ะจะต้องมีลิงเสมอ แล้วก็ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนลพบุรีแต่เราก็ยังตื่นเต้นกับ ลิงอยู่เสมอๆการเดินขึ้นไปสามร้อยเก้าสิบหกขั้นนั้นบอกเลยว่าเหนื่อยมาก แต่เราไม่เคยย่อท้ออยู่แล้วถึงแม้ว่าจะเหนื่อยเราก็
อ้าวพักอีกแล้ว คือจังหวะที่เราขึ้นไปข้างบนเนี่ย เพื่อจะไปดูจุดอันซีนบน เขาช่องกระจกอะไรสักอย่างนี่แหละเราต้องเดินขึ้นไปทั้งหมดอะสามร้อย สามร้อยเก้าสิบหกขั้นมั้งถ้าจำไม่ผิด
แต่คือไม่ว่ามันจะเหนื่อยแค่ไหนเราขึ้นมาบนเขานี้เพื่อกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวประจวบคีรีขันธ์รวมไปถึงพระบรมสารีริกธาตุแล้ว คุ้มครับสวยมาก
มองในรถเนี่ยเดินชิวๆเลย สบายๆ เขาวงสามพันกว่าเราไปกันทุกปี เด็กๆเด็กๆ
อ่า เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ข้างบนกัน
ทำไมต้องมาทำอะไรอย่างนี้ด้วย
กี่กี่ขั้นนะ
สามร้อยกว่า
สาม
เด็กๆขององค์พระจันทร์ลพบุรีได้ยินวันนี้
สามพันขั้นครับ นี่มันแค่หนึ่งเท่าของลพบุรีแค่นั้นเอง
ถูกต้องไปไหนๆก็ไหนๆละมาหาทางลงกัน
เฮียนี่เรามาถึงกี่ขั้นแล้ววะ ร้อยขั้นแล้วมั้ง
อ่ามันเกือบเกือบแล้วเพื่อน
เอาซะหน่อยเดินไปแล้วปึ๊บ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 จังหวะขึ้นเราก็จะเจอลิงลิงที่นู่นกับที่นี่ไม่เหมือนกันนะที่นู่นเขาดูแบบว่า make friend อะ ที่นี่มันดู unfriend มากเลยลพบุรีอะ จริงๆ
โหลิงไม่โคตรโหดเลย บ้านเราโคตรโหดเลยลิง เฮ้ยบ้านเราลิงโหดจริงนะบ้านเราลิง
มันเอ๊ะทำไมลิงที่นี่ดูเชื่องกว่าลพบุรีมากเลย
ไม่ลิงเขาน่ารักมากเลยนะลิงบ้านเราแบบโหดจัดเลยเว้ย
พร้อมพุ่งปะทะทุกเป้าหมาย
ปะทะแม่งพร้อมแบบดึงพร้อมแบบกระชาก
นี่ดูดินั่งกันแบบ
เออเขาสันติเขาแบบเหมือนแบบโอ้ต้อนรับคนเว้ย อย่างบ้านเรามันลิงไม่ต้อนรับไอ้สัส ลิงมันแบบอันธพาลเลย
โอ้ยตัวนั้นดูดิ ดูคางดิ คางหรือไข่
มันดูเหมือนมันจะถึงนะเว้ย
แต่ก็ยัง
แต่เอาจริงมันก็ไม่ถึง
ยัง ไม่เราขึ้นต้องขึ้นที่สุดเว้ยไม่ได้ปิดว่ะ มันงับไปเฉย
แล้วเชื่อไหมว่ามันเงียบมากเลยนะมันเหมือนไม่มีคนมาเที่ยวอ่ะ
สามร้อยเก้าสิบหกขั้น
ยืนหอบอยู่เนี่ย
เออ
พอเดินขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงประตูอ่ะที่มันปิดอ่ะประตูมันปิดอ่ะมันเหมือนไม่มีใครเที่ยวจริงๆคนข้างในมันเงียบมาก ลักกี้ ลักกี้นี่จะเป็นเพื่อนที่ดื้อมาก
แล้วเขาให้เข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่เห็นคนเลยนะแต่ลักกี้แม่งเปิดเข้าไปแล้ว
แม่งเปิดเข้าไปเฉยเลย
ถึงแล้ว ถึงแล้ว
เข้าไปแต่สุดท้ายก็รู้ว่าข้างบนมีคนเที่ยว
เราถึงแล้วครับผม
มีคนอยู่
สวัสดีครับ
ถังออกซิเจน หมอ ยาดม คงไม่ไหว แต่เด็ก
ขอขอขอคำคมที่ขึ้นมาที่นี่หน่อย
ๆความรักอาจจะไม่คมแต่ถ้าขึ้นมายาดมต้องติดมือฮะ เก้าสามร้อยเก้าสิบหกขั้นแต่เด็กๆห่อเป็นพ็อปห่อเป็นคอนเทนต์
เราก็จัดการประพฤติปฏิบัติตามพิธีการเช่นเคาะระฆังเพื่อสิริมงคล
เคาะระฆังขอบอกให้เคาะสามครั้งนะครับต้อง สาธุ ครั้งแรกผมขอให้ให้ผมสุขภาพร่างกายแข็งแรง
โอ้โหร้อนชิบหาย ขอให้หายเหนื่อยไวๆ
พอเสร็จปุ๊บใช่ไหมก็จะมีอารมณ์เหมือนไกด์เขาบอกว่าเขาไม่ใช่ไกด์นะแต่เขาพอจะแนะนำได้ซึ่งสิ่งที่แนะนำก็แทบจะไม่มีข้อมูลอะ แต่ไม่มีประโยชน์ ติดเล่นก็บอกว่าเดี๋ยวเข้าไปไหว้พระพุทธมงคลคีรีขันธ์ เออน่าจะใช่นะถ้าจำไม่ผิด ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของประจวบคีรีขันธ์เหมือนกัน
ขึ้นเข้าห้องพระวิหารน้อยก็จะมีพระประจำจังหวัด
อ๋อ ครับ
หรือว่าเขาเรียกว่าพระพุทธมงคลคีรีขันธ์
ครับผม
ก็เสร็จปุ๊บ ก็ให้ลงไปไหว้จำไม่ผิดว่าน่าจะเป็นถ้ำอะไรสักอย่างนี่แหละมันมีประวัติอยู่แต่ว่าข้างในเนี้ย จะมีพระมหากัสสปะให้เราไปกราบไหว้ซึ่งจริงๆแล้วพระมหากัสสปะเนี่ย มีบทบาทในพระพุทธศาสนาเยอะมากแต่บังเอิญว่าก่อนที่เราจะลงไปใน ในถ้ำที่เขาบอก ข้างบนเนี่ยมีพระบรมสารีริกธาตุถ้าจำไม่ผิดนะ ก็มีโอกาสไปไหว้แล้วก็ อารมณ์แบบอธิษฐานจิตอะสามรอบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เคาะค้องกับเพื่อนตีค้องตีอะไรกันไปเป็นสิริมงคล
ถ้าจำไม่ผิดยอดนี้คือสูงที่สุดในเขานี้ละ พระบรมสารีริกธาตุเราสามคนที่มีโอกาสได้กราบสักการะแล้วก็ตีค้องเพื่อสิริมงคลและไอ้ค้อนเนี่ยคือหนักมากแล้วพี่ออยก็ไม่ยอมบอกโอ้โหดูดิเกือบหงายท้อง รู้สึกว่าอิ่มอกอิ่มใจมากอย่างที่เราบอก เมื่อใดที่ความสนุกเราขาดหายไปมันมักจะมีความสนุก สิ่งใหม่มาทดแทนเสมอ
จากนั้นก็ลงไปในถ้ำ
ต้องบอกก่อนว่าทางเดินในส่วนนี้จะไม่ได้ยากลำบากอะไรมากมายเดินเพลินๆลมโชยๆแล้วก็ได้เห็นวิวทะเลทั้งหมดสามอ่าวอย่างสมชื่อเมืองเขาแล้วครับว่าเมืองสามอ่าว ภายในถ้ำก็จะชื้นๆอากาศจะเย็นๆ หลังจากที่พวกเราสามคนกราบสักการะ พระมหากัสสปะกันเรียบร้อยแล้วไกด์ก็บอกว่าถ้ำเนี้ยมีความเป็นมาเป็นไปมีประวัติ
พี่คนที่เป็นไกด์เขาก็บอกว่าในถ้ำเนี้ย คือเราจะไม่เคยเห็นศพลิงเลยลิงอยู่บนเขาเนี่ยเพราะว่าลิงจะลากศพมาเอามาไว้ในนี้อารมณ์เหมือนสุสานลิง
พวกเราจำได้ว่าเราใช้เวลาอยู่ตรงนั้นนานมากดูนั่นดูนี่ไปเรื่อยแต่เหตุผลหลักคือนี่เลยลักกี้มันเห็นอะไรขวางหูขวางตาไม่ได้นะมันจะต้องจัดการตลอดทุกๆครั้งที่ไปวัดนะและทุกๆวัดที่ไปด้วย แล้วเราเป็นเพื่อนมันนะก็ต้องอยู่ช่วยมันอยู่ทำกับมันอยู่เป็นเพื่อนมันพอกราบพระมหากัสสปะสักการะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ตัดสินใจไปต่อเดินทางออกจากตรงนั้นกัน
ไกด์จังหวัดอื่นไม่เป็นอย่างนี้อันนี้ไกด์จังหวัดประจวบ
ยังไม่ได้เป็นไกด์นะจ๊ะ
อ๋อไม่อยู่
เหรอ
เพราะว่าเดี๋ยวเราเองเราจะโดนร้องเรียน
อ๋อ
ครับ
แล้ว present แนะนำสุดยอดแต่ไม่ได้ความรู้หาอะไรเลย แล้วก็มาอ้างแล้วก็มาอ้างบอกเป็นเฟนคลับกูติดมาจากกู
นี่แหละไฮไลท์ คือพี่ไกด์เขาบอกว่า มันจะมีทางลงอีกฝั่งหนึ่ง เราก็นึกในใจเราจะลงทางเดิมมันก็กระไรอยู่ลงทางใหม่เลยเลยไม่เห็นเส้นทาง เดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยก็ไปป้าไก่นี่ก่อน เขาช่องไอเนี่ยจุดอันซีเนี่ยแล้วก็ไปเก็บบรรยากาศทำได้แค่นี้ ทำได้แค่นี้จริงๆเลนกล้องมีแค่นี้จริงๆแต่ถ้าเห็นด้วยตาตัวเองมันจะเป็นแบบทุบฉากสามเหลี่ยมอารมณ์เหมือนเรือใบอะอารมณ์เหมือนเรือใบอะ แล้วก็จะมองเห็นทะเลอ้าวโหสวย สวยจริงๆและช่วงเย็นๆนะสวย แดดมันจะไม่เหมือนช่วงบ่ายช่วงอะไรไงช่วงเย็นทะเลอะสวยสวยมากขาลง ก็เห็นได้เห็นเส้นทางที่ไกด์บอกว่ามีเส้นทางอีกฝั่งนึงโอ้โหนี่แหละดิ่งอย่างนี้เลยอะ ตรงๆอย่างนี้เลยอะลักกี้กับพี่ออยเนี่ยเป็นคนที่กลัวความสูงมากเป็นพื้นฐานสันดานเลยอะจังหวะลงนี่แหละลักกี้ลงคนแรกกูก็เก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆ เก็บบรรยากาศไปเรื่อยเปื่อยเลยนะลักกี้หัวฟูตัวเล็กอะกำลังลูดลงเห็นแล้วมันลง คล้องแขนเต็มหมดถอดรองเท้าด้วยสักแป๊บนึงเราก็เก็บบรรยากาศแล้วได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ ก้มไปมองข้างล่างแล้วก็ปิดกล้องแล้วพอปิดกล้องปุ๊บทุกอย่างเงียบปิ๊บ ก็มองเห็นเพื่อน ไอ้สัตว์เป็นสวดมนต์
มีสวดมนต์ด้วยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ได้ยินนะสวดมนต์นะ ได้ยินสวดมนต์นะเมื่อกี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้คืออะไรอ่ะสวดมนต์ทำไม สวดมนต์ทำไมอ่ะ
พอพอพ่อนี่ก็เลยสั่นไม่น่ากลัวเหงื่อออกหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมาออกมือเนี่ย
เออ
ไม่รู้ว่าพนมมือหรือเปล่าจำไม่ได้แต่แบบ เออสาธุสาธุ เฮ้ยอะไรอ่ะสวดมนต์อะไรอ่ะก็เลยหยิบมือถือมาถ่ายมัน
ห้องไหนดิ โอเคไหม โอเคขอโอเคหน่อย
เป็นไงอะไร เป็นไงนะน่ากลัวปะ
ใช้ได้
ฮะ
ใช้ได้ เด็กๆแค่เนี้ย
ใจเย็นใจเย็นอย่าก้าวพลาดเชียว ค่อยๆหลงค่อยๆหลง
โอ้ โอ้ยสั่นๆทั้งตัวเลย
เหงื่อออกเลยเหงื่อออกเลยกูเยอะ
พอเสร็จจากตรงนั้นใช่ไหมมันจะเห็นสะพาน มันจะเห็นสะพานเว้ยพอเสร็จจากตรงนั้นก็ล้างหน้าล้างตาเราก็ไปตรงนั้นดีกว่าเพราะเนื่องจากว่าเวลามันไม่พอแล้วเราต้องกลับลพบุรีแล้วแล้วก็มรสุมด้วย คืออยู่ไปก็ไล่บอยอ่ะนี่โหคำนี้มันแก่ว่ะอยู่ไปก็ไล่บอย <laughs> เสร็จปุ๊บเราก็เลยไป อารมณ์แบบว่าตลาดหน้าหาดเขาเรียกว่าถนนคนเดินด้วยมั้งตรงนั้นจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะเป็นสลานสะพานสลานอะไรสักอย่างอ่ะ จำชื่อไม่ได้แล้ว มันจะอยู่ตรงสะพานนั้นพอดีก็คืออยู่ตรงอ่าวนั้นพอดี ก็คือถ้าเราอยู่บนยอดเขาเราก็จะมองเห็นอะไรแบบนี้เหมือนกันก็ไปหาอะไรกินพอกินอะไรรองท้องเสร็จก็เลยแบบว่าเฮ้ยนึกในใจแบบ ไปสะพานตรงนั้นไหมเพราะว่า มันน่าจะมันน่าจะสบายสบายชิวๆพอเราไปแม่งจริง นั่งอยู่ตรงนั้นเป็นชั่วโมงนั่งได้ยังไงก็ไม่รู้นั่งคุยอะไรก็ไม่รู้แต่มันสบายไปหมดอะ
คือจะบอกกับทุกๆคนยังไงอะ ว่ามันผ่อนคลายแค่ไหน ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง เพราะว่ากล้องมันไม่สามารถทำงานเหมือนดวงตาเรา ที่มองเห็นแล้วก็เก็บเป็นของทรงจำ
เราก็เห็นวิถีแบบว่าคนสะพานเขาก็แบบตกปลากันอะไรกันไม่คงไม่ค้าหรือว่าคนที่จะแบบว่าต้องใช้เรือเดินทางแล้วเห็นอะไรอยู่ตรงนั้นแล้วแบบ มันก็เป็นบรรยากาศบรรยากาศหนึ่งที่ทำให้แบบว่าผ่อนคลายมันไม่น่าเชื่อนะเว้ยแค่แบบเราเห็นวิถีชีวิตที่ต่างจากเราอะ ความรู้สึกมองว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในในใจมันจะรู้สึกผ่อนคลายนะส่วนอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ขี้เสือกคือเขาทำอะไรกันวะ <laughs> ดูเขาทำอะไรกันวะประมาณนั้นแต่มันแต่มันก็แปลกมันเป็นเรื่องที่แปลก หลังจากนั้นพวกเราสามคนก็ ตกลงกันว่ากลับเถอะเดินทางกลับได้แหละรู้สึกว่าจะออกจากตรงนั้นประมาณเกือบเกือบหกโมงเย็นเพราะเราเดินอยู่ตรงนั้นอะสี่โมงกว่าๆเดินไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็น่ารักนะ คือการไปประจวบคีรีขันธ์ครั้งเนี้ยเอาเป็นว่าไปทุกๆจังหวัดเลยดีกว่าไม่ว่าจะจังหวัดไหนก็แล้วแต่ แต่การไปประจวบครั้งเนี้ยแบบว่า ผู้คนน่ารัก บรรยากาศดีทะเลสวยรู้สึกรีแลกซ์แล้วก็รู้สึกว่ามันอบอุ่นไปหมดเพราะว่า เราเหมือนเจอเพื่อนเจออะไรตลอดเวลา เอฟ ซี นั่นนี่การต้อนรับ เป็นอย่างมากเลยขอบคุณประจวบคีรีขันธ์แล้วเจอกัน จังหวัดต่อไปและทริปต่อไป มากับพระ ครับ
ขอบคุณแสงแดดสายลมผู้คนต้นไม้และลำธารถูกต้องเออ
ขอบคุณแสงแดด คน ต้นไม้และลำธารแค่นี้ไอ้เหี้ยเออไอ้สัส
ขอบคุณข้าวสาร
ขอบคุณสาธุไอ้เหี้ย
เออ ระหว่างทริปมันก็แม่ธรณีไม่รักมึง